จากสิบประเทศสาวสวยที่ชอบชายไทยมากที่สุดในโลก ขึ้นชื่อว่าเป็นประเทศที่รักสงบแต่ถ้าหากจะรบบอกได้คำเดียวเลยครับว่าชายไทยรบไม่ขาดฉะนั้นแล้วมันจึงทำให้ชายไทยมีความดึงดูดจากสาวชาวต่างชาติเป็นอย่างมากและก็ยังมีอีกหลายปัจจัยที่ได้ทำให้พวกเธอนั้นตัดสินใจเดินหน้ามายังประเทศไทยแล้วปัจจัยที่ได้ทำให้พวกเธอนั้นชื่นชอบชายไทยนั้นก็คือวัฒนธรรมความแตกต่างของชาติพันธุ์และไม่ว่าจะเป็นบุคลิกของชายไทยเช่นความอบอุ่นอ่อนโยนและการใส่ใจในครอบครัวเป็นอย่างมากมันจึงไม่แปลกเลยครับสำหรับสาวๆต่างประเทศที่ต้องมาแอบรู้สึกหลงรักชายไทยแบบไม่ได้ทันตั้งตัวซึ่งคลิปนี้เนี่ยครับแอดเนี่ยจึงได้จัดสิบอันดับประเทศสาวสวยที่ชอบชายไทยมากที่สุดในโลก อันดับที่สิบ ประเทศเมียนมาโดยสาวประเทศเมียนมานั้นจะชื่นชอบชายไทยเป็นอย่างมากเพราะไม่ว่าจะมีความคล้ายคลึงทางด้านวัฒนธรรมแล้วแต่ชายไทยเนี่ยครับก็ยังมีความเป็นกันเองอีกด้วยแถมพวกเธอเนี่ยครับก็ยังบอกกันด้วยนะครับว่าชายไทยเนี่ยครับมีบุคลิกที่น่าดึงดูดเช่นความโรแมนติกความรับผิดชอบและที่สำคัญเลยเนี่ยครับก็คือความจริงใจ มันจึงทำให้ชายไทยนั้นได้กลายเป็นที่สนใจสำหรับสาวๆชาวเมียนมาอยู่เสมออันดับที่เก้าประเทศลาวเนื่องจากว่าข้อนี้เนี่ยครับเป็นประเทศที่เรียกได้ว่าใกล้ชิดกันพอสมควรและยังมีความใกล้ชิดทางด้านวัฒนธรรมที่คล้ายคลึงกันอีกด้วยไม่ว่าจะเป็นทางด้านภาษานิสัยใจคอและการพูดที่นุ่มนวลแล้วและสิ่งที่สาวชาวลาวชอบชายไทยมากที่สุดนั่นก็คือคำพูดที่หวานสุภาพและอ่อนโยนซึ่งสาวชาวลาวบางคนที่ได้เข้ามาทำงานอยู่ในประเทศไทยเนี่ยครับส่วนมากเนี่ยครับก็จะมาเป็นสะใภ้และน้อยคนนักครับที่จะไม่ได้สามีกลับไปสวัสดีพ่อเฒ่าแม่ตาและสำหรับส่วนตัวแอดเนี่ยครับเรียกได้ว่าสาวลาวเนี่ยครับมีความน่ารักและพูดจาไพเราะเสนาะหูแถมค่าดองของสาวลาวเนี่ยครับก็ค่อนข้างที่จะพูดคุยกันได้โดยสำหรับท่านใดที่ได้เป็นเขยลาวล่ะก็ก็อย่าลืมมาแนะนำตัวกันด้วยนะครับอันดับที่แปด ประเทศรัสเซียขึ้นชื่อว่าเป็นสาวชาวรัสเซียนั้นก็คงไม่ต้องสาธยายและอธิบายถึงความสวยและหุ่นดีของพวกเธอเพราะว่าพวกเธอเนี่ยครับเรียกได้ว่าครบองค์ประกอบทุกสิ่งทุกอย่างเลยก็ว่าได้แต่ท่านผู้ฟังเชื่อกันไหมหรอครับว่าสาวชาวรัสเซียนั้นชอบนิสัยใจคอชายไทยเป็นอย่างมากโดยสำหรับหญิงสาวชาวรัสเซียบางคนชื่นชอบชายไทยเพราะลักษณะนิสัยที่ดูอบอุ่นและแตกต่างซึ่งมันก็ช่างแตกต่างสำหรับชายชาวรัสเซียที่มีนิสัยค่อนข้างจะดุดันแบบไม่เกรงใจใครมันจึงไม่แปลกเลยครับสำหรับสาวชาวรัสเซียที่ต้องมาแอบหลงไหลของนิสัยและเอกลักษณ์ชายไทยอยู่แบบนี้ซึ่งถ้าหากจะให้แอดให้คะแนนความสวยของสาวชาวรัสเซียแล้วก็แอดให้ไปเก้าเต็มสิบก็แล้วกันนะครับอันดับที่เจ็ด ประเทศอินเดียโดยสำหรับสาวชาวอินเดียที่ได้เข้ามาชื่นชอบชายไทยส่วนมากนั้น พวกเธอเนี่ยครับจะชื่นชอบความอบอุ่นของชายไทยเป็นอย่างมาก และสิ่งที่พวกเธอต้องการมากที่สุดสำหรับชายไทยนั้น ก็คือความมั่งคั่งครับสำหรับครอบครัว เพราะว่าชายไทยส่วนใหญ่เนี่ยครับจะหาเงินเก่ง และรักครอบครัวตัวเองเป็นอย่างมาก มันจึงทำให้พวกเธอเนี่ยครับเลือกที่จะสนใจชายไทยมากกว่าสนใจชายชาวอินเดีย เนื่องจากว่าชายชาวอินเดียนั้นจะไม่ค่อยกล้าที่จะทำอะไรใหม่ๆ มันจึงทำให้ผู้ชายไทยเนี่ยครับคือหนึ่งผู้ชายที่สาวๆชาวอินเดียเนี่ยครับเลือกที่จะมองมากที่สุดในโลก อันดับที่หก ประเทศจีน ซึ่งสำหรับสาวชาวจีนนั้นมักจะเก็บความโสดไว้ตรงขนจักแร้ แล้วที่พวกเธอต้องทำเช่นนี้เนี่ยครับเพื่อที่จะสื่อถึงความโสดแบบถูกเปิดเผย เนื่องจากว่าพวกเธอนั้นมีความชอบผู้ชายไทยเป็นอย่างมาก เพราะในสายตาสาวชาวจีนที่ได้มองชายไทยเนี่ยครับมีเสน่ห์และมีค่านิยมเรื่องครอบครัวเป็นอย่างมาก มันจึงทำให้ชายไทยของเราเนี่ยครับกลายเป็นที่ชื่นชอบของสาวชาวจีน แล้วถ้าหากพวกเธอได้พบรักกับท่านผู้ฟังแล้วก็ พวกเธอเนี่ยครับก็จะโกนขนจักแร้ออกทันที แต่ถ้าหากแค่คุยกันเล่นๆเนี่ยครับพวกเธอเนี่ยครับก็ยังคงจะเก็บขนจักแร้อันอ่อนช้อยนี้เอาไว้อยู่ อันดับที่ห้าประเทศเวียดนาม โดยสำหรับสาวชาวเวียดนามนั้น ส่วนมากเนี่ยครับจะชื่นชอบนิสัยชายไทยที่เหมือนกันกับสาวชาวเมียนมาเลยนะครับ เนื่องจากว่าสาวชาวเวียดนามนั้น บอกว่าชายไทยนั้นเป็นคนที่ตลกและอ่อนโยน แถมยังมีความรับผิดชอบสำหรับความจริงใจกับครอบครัวอีกด้วย และสิ่งที่สำคัญเลยเนี่ยครับสำหรับความเชื่อมั่นชายไทยนั้นก็คือ ความมั่นคงทางด้านการเงิน ซึ่งข้อนี้เนี่ยครับมันจึงทำให้สาวชาวเวียดนามนั้น รู้สึกประทับใจชายไทยเป็นอย่างมาก อันดับที่สี่ ประเทศอินโดนีเซีย โดยสำหรับสาวประเทศอินโดนีเซียเนี่ยครับส่วนมากเนี่ยครับจะหลงไหลชายไทยเป็นอย่างมาก เนื่องจากว่าบุคลิกของชายไทยนั้นบ่งบอกถึงความมั่นคงและมั่งคั่ง แถมสองประเทศนี้เนี่ยครับยังมีการเชื่อมโยงระหว่างทางด้านวัฒนธรรม ที่คล้ายคลึงกันกับชาวอินโดนีเซียอีกด้วย มันจึงเป็นเรื่องที่ง่ายมากๆเลยครับสำหรับสาวอินโดนีเซีย ที่จะมาคบหาดูใจกับชายไทย อันดับที่สาม ประเทศฟิลิปปินส์ ซึ่งสาวชาวฟิลิปปินส์นั้นจะมีนิสัยค่อนข้างเข้ากันกับชายไทยเป็นอย่างดี เพราะว่าอะไรใช่ไหมครับ เพราะว่าประเทศฟิลิปปินส์นั้นมีความเชื่อและมีวัฒนธรรมค่อนข้างที่จะคล้ายกัน มันจึงไม่แปลกเลยครับสำหรับผู้ชายไทยที่จะทำให้สาวๆชาวฟิลิปปินส์นั้นแอบหลงไหล ไม่ว่าจะเป็นทางด้านเสน่ห์และความคล้ายคลึงกันในทุกๆด้าน และไม่ใช่แค่นี้นะครับ เพราะว่าพวกเธอเนี่ยครับก็ยังมองว่าผู้ชายไทยนั้นเหมาะสมสำหรับหัวหน้าครอบครัวเป็นอย่างมาก แต่มันก็ดันมาติดตรงที่ภาษาและการสื่อสารเนี่ยครับ มันจึงทำให้สองประเทศนี้ เดินทางไปด้วยกันค่อนข้างจะยากลำบาก อันดับที่สอง ประเทศเกาหลีใต้ ขึ้นชื่อว่าเป็นประเทศเกาหลีเนี่ยครับ แอดเชื่อว่าใครหลายๆคนก็คงจะแอบชื่นชอบผิวพรรณอันนุ่มนวลของพวกเธออย่างแน่นอน และมันก็คงจะเป็นโอกาสที่ดีเลยครับสำหรับชายชาวไทยอย่างพวกเรา เพราะไม่ว่าจะชื่นชอบผลงานของพวกเธอแล้ว โดยเฉพาะสำหรับหนุ่มๆเนี่ยครับก็เตรียมตัวเตรียมใจเอาไว้เลยนะครับเพราะว่าสาวเกาหลีนั้นมีความหลงไหลของชายหนุ่มไทยเป็นอย่างมาก ซึ่งไม่ว่าจะเป็นการให้ความอบอุ่นของชายไทย ที่สามารถดึงดูดสาวๆเกาหลีได้ แถมพวกเธอเนี่ยครับก็ยังเชื่อมั่นชายไทยด้วยนะครับว่าการที่พวกเธอได้คบหนุ่มไทยนั้นเป็นเรื่องที่ดี และเป็นมิตรที่ดี มีความจริงใจให้พวกเธออีกด้วย อันดับที่หนึ่ง ประเทศญี่ปุ่น ท่านผู้ฟังเชื่อกันไหมล่ะครับว่าสาวๆประเทศญี่ปุ่นนั้นแพ้ทางหนุ่มไทยเป็นอย่างมาก เนื่องจากว่าหนุ่มไทยจะมีลักษณะหุ่นที่โดดเด่นแล้ว แต่พวกเธอทั้งหลายเนี่ยครับได้มองผู้ชายไทยเป็นคนที่อ่อนโยน แถมเวลาพวกเธององแงคิคุอโนเนะเนี่ยครับผู้ชายไทยเนี่ยครับก็จะมักเข้ามาปลอบอยู่เสมอ แล้วมันเป็นเพราะอะไรใช่ไหมล่ะครับทำไมสาวชาวญี่ปุ่นนั้น ถึงมาหลงไหลชายไทยเป็นจำนวนมาก เนื่องจากว่าผู้ชายส่วนใหญ่ในประเทศญี่ปุ่นนั้น จะไม่ค่อยมีเวลาให้กับเรื่องนี้สักเท่าไหร่ และยังมองเรื่องนี้เนี่ยครับเป็นเรื่องที่ปกติของพวกเขาอีกด้วยมันจึงทำให้สาวชาวญี่ปุ่นเนี่ยครับเลือกที่จะมาสนใจชายไทยเป็นจำนวนมาก และด้วยคารมคมคายบวกกับความจริงใจของชายไทยแล้ว มันจึงทำให้ชายไทยเนี่ยครับได้ถูกยกเป็นอันดับหนึ่งของสาวชาวญี่ปุ่นจนถึงปัจจุบัน แต่เนื่องจากภาษาและวัฒนธรรมที่ค่อนข้างแตกต่างกัน มันจึงทำให้ความเป็นไปได้เนี่ยครับค่อนข้างที่จะมีน้อย ก็จบลงไปแล้วนะครับกับการจัดอันดับ สิบ ประเทศสาวสวยที่ชื่นชอบผู้ชายไทยมากที่สุดในโลก แล้วถ้าหากท่านผู้ฟังเนี่ยครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับชายไทยกันบ้าง ก็ช่วยคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้กันด้วยนะ ว่าส่วนมากแล้วชายไทยเนี่ยครับมีนิสัยใจคอกันยังไง และผู้ชายไทยส่วนใหญ่อย่างเราเนี่ยครับเหมาะสมกับสาวประเทศใดมากที่สุด และสุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดเข้าไปดูคลิปที่แอดได้แปะไว้หน้าจอนี้ด้วยนะ หนึ่ง สอง สาม คลิปกดเข้าไปดูได้เลย